แล้วก็เพิ่มวิปครีมด้วยค่ะ
เอาไปละใหญ่ไปไหม
ใหญ่เกินไปไหม
เอาแก้วกลางแก้ว
อ่ะแก้วนี้20 บาท
นี้ไหมแก้วนี้ไหม
โอเค
มีการใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไปแค่สองอัน10 บาทจ้า
ตังค์อยู่กี่บาท15เอาไม่พออย่าเติมให้
เอาเป็นไมโลนะคะ
เป็นไมโล
ได้ค่ะ ขอป๊อปเป๊ปซี่10 บาทหนึ่ง
เอามาเอามา15เอาไป5 บาท ทั้งหมด20เท่าไหร่นะคะ
30ค่ะ
30โอเค โอเค30 บาทโอเค
เป๊ปซี่รอพี่สักครู่นะ
เอาโค้ก10 บาท
อันนี้สองช่องก่อนนะคะสักครู่นะ
ไม่เอาแก้ววันเนี้ยป๊อปมันตั้งในรถไม่ได้
เอาแก้วเล็กเลยนะ
เออแก้วเล็กก็ได้
แก้วเนี้ย แก้วนี้ไหม
แบบซี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
ผมหาแม่แม่ไม่รับ
อะไรอะลูก มานี่มากินอะไรมานี่มาไหนบอกป้าดิมามานี่มานี่ กินอะไรจะกินอะไร
ย่าไปเอาถ่ายเสร็จแล้วมายืนนี่
กี่บาท
ไม่ย่าเดี๋ยวย่าไม่ไป
กี่บาท40เอาไป40เฮ้ย ของป๊อปกี่บาท หมดแล้วนะแม่ตังค์
วันนี้ง่อยจังเลยแทนคุณนะปกติไม่ง่อยนะ70 บาทจ้า
ก็เอา
อะไรอีกครับ
ลาดเขียว MD
ร้านเสียบ MD กี่อันนะครับ
4 อัน
4อันเพิ่ม10 บาทครับ
ลาดเขียว
โอ้ร้านเขียวใช่ปะ อันไหนนะ อันนี้เหรอ อันไหนเอ่ย มันหมดมั้งลูกหรืออันนี้ เหมือนจะหมดนะคะ หมดไหม อันนี้ของน้องก่อนครับ
สวัสดีนะป๊อปด้วย
เด็กๆกับตังค์หมดแล้วใช่ไหม แทนคุณกินอย่างเดียวจริงๆซูชิ
15เหรอ
15มา
ใส่วิปครีมด้วยนะ
เอาด้วยเหรอ เอาวิปด้วยเหรออ่ะ25มา อีกอันหนึ่ง5 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเมื่อกี้สั่งอะไรไว้แล้ว แป๊บ10 บาทใช่ป่ะ
โอเค พอดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีเลยนะ
เนี่ยคือเนี่ยที่ทำให้ที่ลืม
เป๊ปซี่นะคะ
โอเค
25 บาทจ้า